cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino E N C สอง แปด J หก ศูนย์ S P I Interface Ethernet Network Module Mini 51 AVR ARM PIC สามจุดสาม โวลต์กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino E N C สอง แปด J หก ศูนย์ S P I Interface Ethernet Network Module Mini 51 AVR ARM PIC สามจุดสาม โวลต์นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านหน้าเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่นี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับในคลิปวิดีโอนี้ ให้ผู้ใช้งานคลิกเข้าไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่นี้นะครับ จากนั้นมันจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ขึ้นมา ถ้าเป็นไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดเสร็จไปมันจะเป็นแค่คำว่าเสร็จสิ้น และเกิดว่าเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นานแล้วมันจะเป็นพวกระยะเวลาวันที่อะไรประมาณนี้ขึ้นมานะเราไม่ต้องสนใจ เราสนใจเฉพาะตัวไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ตรงนี้นะ กดเข้าไป มันจะพาผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ที่เครื่องก่อนนะครับ ก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมาทั้งหมดสามโฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมดนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์ทั้งสามนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Copy หรือว่า Cut ก็ได้ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library ทั้งสามนั้นลงไป โดยรวมจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่ง เมื่อการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปล่างจนไปถึง ข้อที่ ห้า นะครับ จะมีโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ซึ่งโค้ดตัวอย่างนี้จะเป็นโค้ดในการหา ไอ พี address อ่าเป็น ไอ พี ไอ พี address สำหรับการเข้าไปในตัว network นะใน network ของเรา ถามว่าทำไมต้องค้นหาก่อน เนื่องจากว่าโมดูลแต่ละตัวจะจ่าย ไอ พี มาไม่เหมือนกัน เราเตอร์แต่ละตัวจะจ่าย ไอ พี มาไม่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้โค้ดนี้ในการค้นหา ไอ พี ที่เขาแจกมาให้ก่อนนะจากเราเตอร์นั่นเอง นะครับก็ทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะฮะได้เลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏพวก ไอ พี ต่างๆขึ้นมา แต่ว่าจะมี สอง ส่วนเท่านั้นนะฮะที่เราจำเป็นที่ต้องจดบันทึกเอาไว้ ก็คือในส่วนของ แมค ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ในเป็นส่วนของ My ไอ พี ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องจำก็คือ My ไอ พี ตัวนี้นั่นแหละฮะคือจะเป็นส่วนที่เราต้องนำไปใช้ใน เว็บเบราว์เซอร์นั่นเอง แต่ว่าด้านบนนี้ก็ให้จำไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับโอเค ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอีกหน้าจอนึงก็ได้กดไปที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้มันจะเป็นเมนู New เนาะกดขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ จากนั้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะฮะคราวนี้ให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเลยฮะเลื่อนลงไปจนถึงข้อที่ สิบหก ใช่ไหม อ่าถึงข้อที่ สิบหก นะครับ จะมีโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ซึ่งโค้ดตัวอย่างตัวนี้จะเป็นโค้ดสำหรับการสร้างตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็ให้ผู้ใช้งานทำการ อ่า copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วนะครับ ก็ทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดได้เลย อ้อลืมบอกไปนะฮะ ก่อนที่จะอัปโหลดโค้ดนะให้ผู้ใช้งานขึ้นมาดูด้านบนตรงนี้นะครับบรรทัดที่ เจ็ด กับ แปด เนาะจะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของ แมค กับ ไอ พี อยู่ ในส่วนนี้นะฮะถ้าตัวเลขพวกนี้ไม่ตรงกันกับในหน้าจอ Serial Monitor ก็เปลี่ยนให้ตรงกันนะครับ แมค ก็เป็น แมค เนาะแต่ว่าเราจะแก้เฉพาะตัวเลขด้านหลังนะ ศูนย์ เอ็กซ์ เราจะไม่แก้นะฮะเราจะแก้เฉพาะตัวเลขด้านหลังให้มันตรงกันแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ ไอ พี อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้สำคัญที่สุด ก็ถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันก็แก้ให้เหมือนกันเนาะโอเคนี้ก็ทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานลองทำการนำตัว ไอ พี address ที่เราได้มาเนี่ยเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ดู ในที่นี้เราก็จะใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนเดิมนะครับ กดเปิดหน้าแท็บขึ้นมาใหม่ของเราจะเป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด สี่ เก้า นะฮะเราก็เข้าไปแบบนี้ปึ๊บอ่าโอเคอันนี้มันจะค้นหาเอาใหม่กดนี้เลยก็ได้ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วทีนี้เราก็จะสามารถควบคุมหลอดไฟนี้ได้อ่าในตอนนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำการอัปโหลดโค้ดเสร็จลงไปตั้งแต่แรกเลยเนาะมันจะหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมาตั้งแต่แรก ลองกดไปที่ แอล อี ดี หนึ่ง off ดูก็จะเห็นได้ว่าหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะดับลงกดไปที่ on หลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็เราสามารถใช้งานเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ควบคู่ไปกับโทรศัพท์มือถือได้นะแต่ว่าข้อจำกัดคือจะต้องเป็น Wi-Fi ที่มีชื่อเดียวกับเราเตอร์เราเตอร์สมมุติว่าตั้งชื่อว่าเป็น cybertice เวลามันแจกสัญญาณ Wi-Fi มาชื่อมันก็จะเป็นตามนั้นนะสมมติว่าเป็นตั้งชื่อว่า cybertice ชื่อตัว Wi-Fi ก็จะเป็น cybertice มือถือของเราก็ต้องเชื่อมต่อเป็นของ cybertice เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ถ้าเป็นใช้งานในมือถือนะฮะเราก็ต้องเข้าไปในเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ของมือถือจะเป็น Chrome หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถใส่ ไอ พี address ได้ไม่ใช่ว่ากด search Google นะอันนั้นไม่ใช่นะครับกดเข้าไปกดผิดขออนุญาตเอาใหม่เอาใหม่กดเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเนาะของผมจะเป็นอินเทอร์เน็ตกดปึ๊บเข้าไปจากนั้นก็ทำการใส่ ไอ พี address ลงไปอันนี้น่าจะมีบันทึกไว้อยู่นะเพราะว่าทำวิดีโอก่อนโอเค หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งสี่อ่ะ หนึ่งหกสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่เก้า นี่คือ ไอ พี ที่ใช้กันนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ย้ำอีกครั้งนะฮะว่า Wi-Fi ที่มือถือเชื่อมต่อต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกับที่เราเตอร์แจกมาและที่ก็ที่ใช้กับตัวโมดูลตัวนี้ด้วยนะอืมอ่าจะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มให้กดอยู่เหมือนกับในหน้าเว็บเลยนะฮะแต่ว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยคือถ้าเรากดลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำการ refresh หน้าจอทำให้ไอคอนมันเล็กลง อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะจะขยันซูมหน่อยก็ได้ หรือว่าจะ ถ้าขี้เกียจหน่อยก็กดแบบนี้เลยก็ได้แต่อาจจะกดยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าปุ่มมันเล็ก แต่ก็อย่างที่เห็นนะว่ามันสามารถใช้ควบคุมได้เหมือนกันควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ